อ่า ร้านค้าของฝาก สบู่ สครับครีม
มีสบู่ สครับ
โด
แล้วก็โลชั่นทาผิว
ปาด
ส่วนนั้นจะเป็นเหล้าเป็นไวน์
เป็นเหล้าเป็นไวน์
แม่นแล้ว
อันนี้เป็นสครับ
เป็นสครับทาผิว
แบรนด์ของ
น้องเองเลย
แบรนด์ของน้องเองเลยป้าสมพอหรอผู้งามผู้ใครผู้สวยนะนี่
ใจ
เอาน้องเป็นคนปากเซเลยใช่ไหม
คนนครหลวง
คนเวียงจันทร์
แม่นแล้ว
อ๋อทำไมได้อ๋อมาตีตลาดเปิดแบรนด์อยู่ที่นี่
บ่น้องอันนี้สร้างครอบครัวอยู่นี่
ฮะ
สร้างครอบครัวอยู่ปากเซอยู่ปากซอง
สั่งอ๋อมีแฟนมีแฟนอยู่
มีแฟนอยู่นี่ แม่นแล้ว
ปากเซ ก็เลยมา อยู่นี่เลยแล้วก็เปิด
แม่นมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่เลยหาเงินอยู่นี่เลย
ทำงานที่นี่อ๋อ
เป็นเหล้าเป็นไวน์ของลาวเราส่วนนั้นเป็นกาแฟ
กาแฟ
แบบ
พี่อยากได้แบบ กาแฟที่
กาแฟจะเป็นอาราบิก้าร้อยจะมีคั่วกลางคั่วเข้มแล้วก็จะมี three in one
ที่เอวันเป็น
พวกนี้เป็นชา อยู่นี่
มีกาแฟเม็ดที่แบบแนะนำพี่ไหม
กาแฟเม็ดเม็ดแบบนี้เลยอ่ะ
ใช่เมล็ด
ตัวนี้จะเป็นถุงใหญ่เดี๋ยวตัวอย่างถุงน้อย
ถุงใหญ่
จะเป็นแบบเม็ดอาราบิก้าร้อยแล้วก็คั่วกลาง
ถุงน้อย คั่วกลาง
แม่น
คั่วกลางอันนี้คือเราต้องไปไปบด
ต้องไปบด
แล้วก็
ถ้าว่าอ้ายบ่มีเครื่องบดแนะนำให้มีตัวเป็นบดแล้วตัวนี้ ราคาเดียวกัน
อืมราคาเดียวกัน เดี๋ยวเอาอ่าบด
เอาบดเอา
ไม่ย้ายเอาเอาไม่บดเอาเป็นเมล็ด
เลยอ้ายกินคั่วกลางบ่คั่วเข้มก็มีเด้อ
คั่วคั่วกลางใช่ไหม ใช่ เอา
เอาเป็นถุงใหญ่หรือถุงน้อยถุงใหญ่จะเป็นห้าร้อยกรัมถุงน้อยสองร้อยห้าสิบกรัม
ถุงน้อย เอาเอาเอาถุงน้อยแหละ
แต่คิดน้องสาวพันเอาเลยได้ ตัวนี้เป็นชาเขียวอยู่นี่หันสมัยเพิ่นปลูกกาแฟกับชาเขียวตัวนี้จะเป็นยอดชา
อันนี้เป็นชาเหรอ ชาเขียว ยอดชา
จะมีแต่ยอด
อ๋อเป็นยอด
ส่วนตัวนี้จะมีใบกับยอด
ใบกับยอด
เป็นชาเขียว
อันไหนอร่อย คือเอาไปใส่น้ำร้อนได้เลยใช่ไหม
ยอดชา แม่นส่งใส่น้ำร้อนแล้วก็ปาไว้ประมาณสองนาทีแล้วก็ดื่มได้เลย
ส่งใส่น้ำร้อน
ตัวนี้จะเป็นใบชาเขียวชาแต่ว่าเพิ่นมีการหมัก
อืม อันนี้ชาอะไร
ชานอนหลับเฮ็ดจากผักบ้วง เฮ็ดให้นอนหลับง่ายยี่สิบซอง
กี่ซองอ่ะ ยี่สิบซอง
ถึงอยู่ซาวซอง ตัวนี้นอนหลับง่ายแก้เมื่อยตัวนี้จะเป็นชาใบมอนตัวนี้
อื
ใบมอนจะเป็นลดน้ำตาลในเลือดลดไขมันลดความดัน
ม โอ
มีชาละลายพุงพร้อมกินแล้วขับถ่ายง่ายแล้วก็ผอม
ไอ บ่ไอบ่อยากผอมไออยากตุ้ยนี่แหละพี่อยาก
ส่วนตัวนี้เป็นผ้าลาว
โอ้ย อ๋อฮาลาวกระสิ้น
โดย ผ้าซิ่น
งั้นเอาอ่า เอาชา
เอาชายอดบ่ชายอดจะดีก่อนชายอดจะแซ่บก่อน
ไม่ไม่เอาเอา
เป็นชานอนหลับ
เอานอนหลับดีกว่า
โอเคชานอนหลับหนึ่งซองเนาะ
ใช่
อ่า อันนี้เพิ่มบ่
อะไร
ของต้นของฝากสลายนี่เพิ่นมักซื้อเป็นสบู่สบู่กาแฟ
สบู่
ซื้อไปฝาก
สบู่กาแฟ
แม่น
อ๋อโอเค
ก้อนหนึ่งถึงอยู่สห้าหาก้อนจะถึกแสนหนึ่งหาก้อนจะราคาส่งเริ่มต้น
สบู่อะไรสบู่
กาแฟ
กาแฟ
ไว้ขัดผิวขัดหน้าได้ตัวนี้จะเป็นออร์แกนิกเป็นธรรมชาติเป็นกาแฟสดปกติ
ทาหน้า ครับ เอา เอาเอาเอาลองสักสองก้อนมา
ได้
สองก้อนใช่ไหม
ว่าเนาะ
ใช่
สไลด์กับมี
โอ้ย
เป็นผลิตภัณฑ์แบรนด์น้องเองตัวนี้เป็นกันแดดทาหน้า
ที่บ้านมันมี ที่บ้านน้อง
บำรุงหน้าตัวนี้หนึ่งแถมหนึ่งสหพัน
อืม หนึ่งแถมหนึ่งเท่าห้าพัน
แมนสองหมื่นห้าถึงแต่สามสิบบาทนี่แหละ
ไอ้ทานี่หน้ามันสิเบิดข่าวปะโทป่ะ
อ๋อ มันทาแล้วมันซึมง่ายหน้าบ่มูบ่ลอยเพราะมันเป็นกันแดดบ่มีฮองพื้น
เกียร์เกียร์เกียร์ไปมันซึมอ๋อ เอา อ่ะพี่หนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหมเอาลองดูลองดู
เลย โอเคสองสองเนาะ
เพื่อน่าจะไม่จะได้ข่าวกับเขาโอเค
นี่เฮ็ดจากข้าวเหนียว
ตัวนี้ เฮ็ดจากข้าวเหนียว
แม่นแล้วข้าวเหนียว
มันจะแซ่บบ่
แซ่บแต่ว่าแอลกอฮอล์จะสูงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะตัวนี้แหละ
แล้ว ตัวนี้จากเฮ็ดจากเกษณาเป็นไม้หอม
เป็นไม้หอมอืมตัวนี้แหละ
ตัวนี้จะเป็นข้าวเหนียวข้าวกล้ำข้าวเจ้าปนกันเลยมีใบเตยพร้อม
ข้าวเหนียวข้าวกำข้าวเจ้าปนกันพร้อม
ตัวนี้จะเป็นมองยาเห็ดจากเห็ด
ดองยา
เลยตัวนี้เป็นกระชายขาว
นี่ กระชายขาวอันไหนอร่อย
ตัวแซ่บเป็นตัวนี้
ดองยามันรสเดียวกันไหมมันเป็น
คนละรสคนละกลิ่นเลยคือแบบตัวนี้จะเป็นโสมมันก็กินแบบโสม
อ๋อ เอาสมดีกว่าอันขวด
เลย
ขวดละร้อย
คนละร้อย
อ่า
เดี๋ยว ราคาไม่แค่สองร้อยบาทราคาสามร้อยลองซื้อเป็นนมเลย นุ่งง่ายนุ่งสบาย ตัวนี้จะตัวนี้จะเป็นแบบเป็นผ้าฝ้ายผ้าอย่างจะราคาสูงนิดนึง
ใครมาน้ำตกตาดฟานก็มา อุดหนุน น้องน้องชื่ออะไรครับ
น้องใจ
น้องใจ
เลยค่ะ
น้องใจนะครับ
ใจ
น้องน้องใจ
โดยมาแล้ว
น้องใจน้องเลิฟ คนเวียงจันทร์ครับ มาได้ผู้บ่าวอยู่ ปากเซ่
ปากซี
สาวเวียง
เดี๋ยวอาจิว